ก็มาดูหนังเรื่องนะครับ impetigore หรือว่าบ้านเกิดปีศาจเป็นหนังของอินโดนีเซีย หนังผีสยองขวัญน่ากลัวโคตรน่ากลัวเลยอ่ะบอกได้เลยดูไปแบบ โอ้ ก็เป็นหนังของผู้กำกับโจโกอันวาซึ่งเขาเคยสร้างผลงานเรื่อง Satan's Slave ไว้เมื่อปี 17 แล้วก็เป็นหนังทำเงินตลอดกาล box office ของอินโดนะฮะซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีโอกาสดูหนังอินโดเท่าไหร่เรื่องนี้ก็มาดูว่ามันเป็นหนังผีแล้วก็ช่วงฮาโลวีนด้วยเข้ากับเทศกาล ก็ตัวหนังก็ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แบบต่างจังหวัดของเขาอ่ะก็ห่างไกลที่กันดารห่างไกลความเจริญมันก็จะมีความเชื่อต่างๆเรื่องผีสางเรื่องคำสาปเรื่องอะไรตัวนางเอกเนี่ยก็อยู่ในเมืองแล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าจากบ้านเกิดมาแต่เด็กใช่ไหม ไม่เคยรู้จักพ่อแม่ตัวเองเสร็จก็วันหนึ่งก็เบื่อเบื่อกับชีวิตที่มัน ไม่ได้เรื่องไร้สาระของเขาอ่ะเขาก็มาเจอรูปรูปหนึ่งเว้ย เขาก็เลยกลับหาทางกลับมาที่หมู่บ้านเนี้ยซึ่งการกลับมาก็พาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่ง ก็ หมู่บ้านแม่งกันดารมากๆอ่ะคือดูรถไม่มีต้องนั่งรถม้าเข้าไปอ่ะโอ้โหแบบ แล้วหมู่บ้านน่ากลัวมาก กลับไปก็ไปเจอบ้านหลังที่เขาเคยอยู่ของพ่อเขาที่เขาเคยอยู่ตอนเด็กๆแต่ปุ๊บ ไอ้พวกชาวบ้านในหมู่บ้านแม่งก็ดูแบบแปลกๆแม่งเพี้ยนๆอ่ะใช่ไหมน่ากลัวน่ากลัว ก็มีพิธีการต่างๆมีเรื่องของหนังตะลุงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องคำสาปเรื่องหมู่บ้านนี้ก็จะมีหลุมศพเยอะมากหลุมศพเด็ก มันก็เป็นเรื่องของคำสาปที่มาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยตอนที่ตัวเอกยังเด็กๆอยู่ ก็ คือตั้งแต่ดูหนัง เอเชียน่ากลัวหนังผีอ่ะคือถ้าไทยมันชอบออกผีตลกไงเข้าใจปะผีตลกมันก็ดูได้กันขำๆแต่นี่คือหนังผีที่แม่งทำให้เรารู้สึกกลัวสยองขวัญคือไม่ควรดูคนเดียวมีเพื่อนดูด้วยจะดีมากเลยนะ ก็คือทำได้น่ากลัวทั้งเรื่องอ่ะมันก็มีไอ้ตรงนู้นตรงนี้มีการผูกปมมีอะไรมาคลายตอนจบใช่ไหม โดยรวมเรื่องนี้ผมแนะนำให้มาดูนะถ้าใครชอบดูหนังสยองขวัญไม่ผิดหวังฮะเรื่องนี้หนังดีทีเดียวเลยนะฮะทำเงินในหลายประเทศได้รับคำชมจากเทศกาลหนังต่างๆนะฮะนี้ ก็ตอนนี้ก็ยังฉายในโรงนะครับลองมาดูกัน โคตรน่ากลัวเลยแล้วก็นิดนึงโรงที่ผมไปดูเนี้ย ไอ้ ก็หลังระหว่างที่ดูอยู่เนี่ยมันก็มีคนแม่งหลับอยู่ท้ายโรงเว้ยแล้วคราวนี้มันไม่หลับเปล่าไม่กลนแล้วกลนเสียงดังมากตอนเราดูมันเป็นฉากกลางคืนในหนังเราก็พยายามมองใครแม่งในหนังใครแม่งหลับแม่งกลนโคตรดังเลยว่าคือไม่ใช่ในหนังเหี้ยแม่งอยู่ท้ายโรงแล้วมัน หลับอยู่แล้วคงกลนแล้วกลนเสียงนึกภาพคนนอนกลนเสียงดังเด็แบบผมอยู่กลางโรงผมได้ยินมันอ่ะผมก็มองไปมองไปจะยังไงดูจะเดินไปสะกิดมันดีไหมหรือจะไปเรียกพนักงานมาเอ้ยมึงบอกไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิว่ามึงช่วยเลิกกลหรือมึงไปกลับไปนอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ เสียอรรถรสไปนิดนึงก็คือเรื่องไอ้ตรงนี้แต่ตัวหนังดีมากถ้าชอบหนังสยองขวัญเรื่องนี้คุณไม่ผิดหวัง โคตรน่ากลัวเลยบอกเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นงานเอาหนังเก่าเนี่ยเมื่อ 20 ปีแล้วเนี่ยมาทำเป็น remaster เป็น 4K ก็มาฉายใหม่ In the Mood for Love นะของหว่องกาไว คือผมอะ มาดูเรื่องเนี้ยก็คือ ชอบเหลียงเฉาเหว่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็จางมันยี่นี่ผมก็ชอบมั้งแต่สมัยก่อนแหละใช่ไหมก็มาดูหนัง เฮ้ยผมแม่งแบบดูจบปุ๊บนะผมนึกว่ากูทำอะไรมา 20 ปีวะทำไมผมไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เมื่อตั้งแต่20 ปีที่แล้วหนังแม่งโคตรดีอ่ะมันคือ หนังเรื่องเนี้ยดูจบเสร็จคืองานศิลปะดีๆชิ้นหนึ่งเลย การถ่ายเนื้อเรื่อง เรื่องนี้รู้สึกตอนที่สร้างเนี่ยก็คือ เรื่องยังไม่จบเลยก็คือถ่ายไปก่อนเลยแล้วก็ เรื่องทำไปด้วยไง ก็คือแบบเหลียงเฉาเหว่ยแม่งเท่เหมือนเดิม เมื่อก่อนเท่ไงก็ยังเท่อย่างนั้นแล้วก็หนังทำดีเนื้อเรื่องการถ่ายภาพสี การฉากเล่นฉากเรื่องอะไรการเล่าเรื่อง ดูเพลินนะฮะมันเป็นเรื่อง เกี่ยวกับฮ่องกงเมื่อประมาณ196กว่าใช่ไหมตรงนั้นก็ พระเอกก็เป็นคล้ายๆกับทำงานไอ้บริษัทพิมพ์ลงพิมพ์อะไรประมาณนี้นางเอกก็เป็นเลขา ต่างคนต่างมีครอบครัว แล้วก็มาเช่าห้องอยู่ติดกัน แล้วปรากฏว่าไอ้ เมียพระเอกกับผัวนางเอกไปเป็นกิ๊กกันที่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการนู่นนี่นั่น ก็คือสองคนมันก็อยู่ใน position เดียวกันก็แฟนตัวเองแม่งแบบนอกใจแล้วมันเนี่ย ก็เห็นใจกันก็คือสองคนชอบกันแหละแต่มันมีเส้นคำว่าศีลธรรมกันอยู่มันก็เลยแบบทำอะไรได้ไม่เต็มที่แล้วก็สังคมสมัยก่อนก็กลัวคนนินทาด้วยความที่อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆใช่ไหมก็มีคนอยู่กันเยอะๆคนจีนอะเนาะเขาก็กลัวว่าจะเดี๋ยวถ้าเกิดมาหากันอะไรคนจะเห็นจะอะไร คือหนังเรื่องนี้นี่นะใครถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือเกิดไม่ทันอ่ะไปดู ยิ่งคนชอบดูหนังนะคุณจะชอบหนังเรื่องนี้หนังแม่งทำมาโคตรดีอ่ะ ผมบอกเลยว่าผมเสียดายที่ผมไม่ได้ดูหนังเมื่อไหนเมื่อ20 ปีที่แล้ว ก็ไปดูนะครับหนังดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะ In the Mood for Love นะครับ แฟนเฮียเหลียงไปดูได้เรื่องนี้สุดยอด มันจะมีเทศกาลหนังของหว่องกาไวไปเรื่อยๆจนถึงเดือนธันวาจะมีเข้ามาสับกันเข้ามาฉาย 4-5 เรื่องผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก็จะมาไล่ดู ไม่เป็นหนังฮ่องกงดีๆอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ ที่คุณควรจะไปดูหนังดีๆ